นักล่าฝันคนต่อไปนะครับ ผมว่าคนนี้น่าจะเป็นที่รักอย่างมากๆของครูแดนซ์นะครับ เพราะว่าเห็นคอยช่วยสอนเพื่อนๆเต้นอยู่เป็นประจำรวมทั้งมีการออกแบบท่าของตัวเองด้วยนะครับ V4 น้องออฟครับ
เก่ง
สวัสดีครับ
การ์ตูน
เดี๋ยวถามก่อน น้องออฟ ยังรักเพลงลูกทุ่งมากที่สุดเหมือนเดิมหรือเปล่า
ใช่ครับ
ยังเป็นอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ
แต่เนี่ยซ้อมไปซ้อมมาหลายๆสัปดาห์เนี่ย แทบจะไม่เหลือความลูกทุ่งอยู่แล้วนะ
ก็ครูการกับเทรนเนอร์ทุกคนก็สอนไว้ว่าร้องแนวไหนก็ให้
ต้องปรับไป
เปลี่ยนไปเป็นแนวนั้น ปรับให้ได้
เรื่อยๆนะครับ สัปดาห์นี้ได้เพลงอะไรนะ
ไม่มีใครรู้ครับ
เพลงอะไรนะ
ไม่มีใครรู้ครับ
ไม่มีใครรู้ทำไมเสียงมันเบา
ฮะเปล่าครับ
เป็นที่ไมค์เหรอ
ไม่เบาครับ
มาไม่ได้ยินเลยนะครับ
ครับผม
ครับจริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ย
เออ
ที่เรา
ออฟยังฟังมันเหนื่อยอยู่เลย
ฮิตติดหูกันเนี่ยจะอยู่ใน
เปล่าครับ
ช้าๆเป็นเพลงช้าๆนะครับแต่ว่าวันนี้เอาเวอร์ชั่นที่เป็นแดนซ์มาร้องนะครับรู้สึกหนักใจไหมครับว่ามัน
ครับผม
กับที่เราเคยได้ยินมาบ่อยๆ
ไม่มีใครรู้
จริงๆเขาก็มีเหมือนกันเขาจะมีทั้งสองเวอร์ชันนั่นแหละแต่ว่าที่เราฟังกันมากๆเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันช้าๆมากกว่า
ครับผม เวอร์ชันช้าครับ
ครับ แล้วรู้สึกพอมาเป็นเราต้องมาร้องเร็วๆเนี่ย มันมีอะไรที่เราต้องปรับปรุงแล้วก็หนักใจมากนะ
ก็ต้องเปลี่ยนพวก การเล่นลูกคอของพี่เป๊กเขาครับคือถ้าเป็นเวอร์ชันช้านี่จะเล่นได้เยอะแต่ถ้าเป็นเพลงไวนี่จะเล่นยากมากครับ
เออได้ยินชัดเลยเนี่ย
ครับ
ไม่ทัน
แต่ว่าได้นะวันนี้
ครับ
มั่นใจนะครับ
ครับ
ครับอย่างที่อาบอกไปว่าออฟชอบสอนให้เพื่อนเต้นช่วยกันนะครับแล้วสัปดาห์นี้พัฒนาขึ้นอีก
สอนแดนเซอร์
ได้คิดท่าเต้นให้กับตัวเองใครมาเข้าฝันหรือเปล่าฮะ
เข้าฝัน
ก็
แบบแด
ถ้าจบ
นเซอร์งง
ทีแรกที่คิดไว้
แบบเขาชอบนะคะ
ที่สดไว้ตอนที่พี่ตินา
แบบ
โอ้
มานี่คือตีลังกาก็เลย
เป็นไม่ได้
กลัวหัวแตกก็เลยคิดใหม่ครับ
อ๋อคิดใหม่นะ กลัวเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ครับผม
เกิดหัวแตกก็เลยคิดใหม่แล้ว
ครับ
แล้ววันนี้ได้เอาท่าที่คิดใหม่เข้ามาใส่ในเพลงนี้ด้วยป่ะ
ครับผม
ด้วยนะครับตอนไหนบอกให้ดูกันเดี๋ยวจะได้
ตอนจบ
ตอนจบนะครับเฉพาะตอนจบเป็นท่าที่น้องออฟคิดเองครับเชิญครับโชคดีนะครับน้องออฟโชคดีครับ
ให้คนดูตั้งใจ ตั้งใจดูตอนจบ
เอาละครับ งานนี้ผมว่าแดนเซอร์ก็ต้องหนาวนะครับเพราะเจอท่าที่น้องออฟคิดเองจะเป็นอย่างไรก็ยังไม่มีใครรู้นะครับ
ผมน่าใส่ผ้าโคกบไป
ไม่มีใครรู้จากออฟ
ทำไมนี่แพง
ครับพร้อมนะครับน้องออฟ V4 ครับ
ตอนนี้เสียสติไปแล้วครับ ถือไม้สองอัน ถือไม้สองอันเลย
รักกันมากมาย เป็นเพียงสัญญา แต่มันคงจะ รักกันจนกว่า
มันไม่ได้ยินเลย
ฟ้าดินมาลาย เป็นเพียงคำหวานฉันไม่ชวนฟ้า แต่รักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร
เอาคนละทางเลย
ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออาจจะทำเวลาที่มีให้งดงาม ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวดหรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป
ทิ้งเลย สมหน้า ทิ้งไม้ซะเลย โอ้ แทบหัวเราะแทบจะล้ม รีบตัดไปไหนอดดูเลย
คนจะรักเหตุผล
ค่อยยังชั่วหน่อยดังแล้ว
เคย ก็ทุ่มเทหัวใจ คำที่ดีที่ซึ้งชวนฝันไป ก็ส่งไปให้กั
เขาให้ตอนก่อนร้องนะฮะ
น เป็นเพียงคำหวาน
เอาก่อนขึ้นเพลงเลย ไมค์ตัวนั้นไม่ดังเลยพูด
คำว่าชวนฟ้า
ไงดี
แต่รักกันเรื่อยไป
มีสองไมค์
ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจากเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือวันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงาม ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด
เฮ้ยจบปวด
หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ ว่ารักจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อใดอาจจะต้องเจ็บปวดหรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน
เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวเศร้าไม่รู้
ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ ว่ารักจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อใดอาจจะต้องเจ็บปวดหรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป
เย้
น้องออฟ
สวยจังเลย
V4 ครับ
เสียงกรี๊ดยาวนานมากนะครับ พี่จะบอกว่าวังลีฮอมก็วังลีฮอมเลยนะ <laughs> คือโดยส่วนตัวแล้วพี่รู้สึกว่าออฟเป็นคน ร้องเพลงมาตรฐานดีนะครับและโดยเฉพาะสำเนียง เนินๆน่ารัก <laughs> แล้วก็พี่ว่า ออฟเป็นคนมีเขาเรียกว่า charisma คือเหมือนมีอะไรสักอย่างที่เห็นแล้วน่าดูน่ามองไม่ว่าจะทำผิดทำพลาดก็ยังดูน่ารักจริงไหมครับ
หืม น้องอะไร น้องโจ ชอบตรงนี้จัง
รู้สึกว่าทำได้เต็มที่
เออเนาะ
นะครับรู้สึกว่าไม่ถนัดแต่ว่าเต็มที่
มัน ฟูกว่าเยอะ ทีแรกมันหัวกระเทียมเหมือนอย่างเงี้ย
แล้วเมื่อกี้แอบเห็น มือไม้จับเขาด้วยนะ <laughs> ไม่มีคอมเมนต์อะไรครับพี่ว่าน่าดูสนุกครับ
อืม
คุณเป็ดครับ
ที่ว่าธรรมชาติออฟเนี่ยคงไม่ใช่เป็นคนเต้น
เอาอีกแล้ว
นะครับ
โดนทุกวีคเลย
คือดูเต้นไม่ดูแข็งแรง แต่ว่าข้อดีคือ มันน่ารักแล้วก็น่าดู
ครับ
อาจจะมีนิดนึงคือพี่รู้สึกว่ามันมีบางช่วงที่เราคุมการร้องไม่ค่อยอยู่อาจจะเป็นเรื่องกังวลตรงไมโครโฟนหรือเปล่านะครับ
อย่างนี้ทำยังไง
คือไมค์เนี่ยที่เขาสร้างมาให้อย่างนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเราจะได้มีมือที่อิสระสองข้างนะครับถ้าเราจะต้องไปหยิบไปจับมันเนี่ยเราถือไมค์เนี่ยจะดีกว่าเนื่องจากเราก็
เป็นครับ
control มันได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นต้องจำไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราใส่เนี่ยคือให้มันอยู่ติดของมันอย่างเงี้ยมือเราก็จะ
ถึงแค่นี้นะ
ไม่กล้าทำ
เป็นอิสระ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องไปจับมันเนี่ยเราเลือกที่ถือไมค์ดีกว่านะครับจุดนี้ต้องจำไว้อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามคือว่าไอ้รูปที่ติดเสื้อเนี่ย มันมีความหมายอะไรวะ
เอาใจกูเป็ดครับ
ถามต้องเงียบ ถามต้องเงียบ
ไม่อยู่ไม่แฟน
เชิญคุณเจครับ
ไม่กล้าคอมเมนต์มากรู้สึกแม่ยกเยอะเหลือเกิน เห็นใจนะครับเพราะตอนแรกรู้สึกว่าตอนที่ไฟปิดไปก่อนที่น้องออฟจะร้องเนี่ยมี backstage วิ่งเอามาเอาไมค์ถือมาให้ใช่ไหมฮะเขากระซิบว่าอะไรตอนนั้นที่ไม่รู้แต่ประมาณว่าไอ้ wireless ตัวนี้คงเสียอยู่หรืออะไรสักอย่างนะครับก็เลยทำให้เกร็ง ไม่ relax นิดนึงตอนต้นใช่ไหมฮะรู้สึกมีความกังวลอยู่แต่พอทำไปทำไปเนี่ยที่พี่เจสังเกตดูเนี่ย น้องทำได้ดีมากแล้วก็รู้สึกว่าน้องมีความพยายามเป็นคนมีความตั้งใจสูงมากๆ ครับ และที่สังเกตตอนร้องอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเพลง original เพลงเนี่ยพี่เจชอบมากร้องไว้เนี่ยชอบมากเป็กเนี่ยเขาร้องได้ดีแล้วก็มีลูกเอื้อนเนี่ยแต่เพลงเนี่ยเห็นใจน้องออฟเพราะว่าเพลงมันเป็นเพลงป๊อปช้าๆแล้วก็ค่อยๆฟังไปแล้วเขาเอื้อนกันเต็มที่ลูกคอเนี่ยเต็มที่แต่น้องออฟเก็บได้หมดเลยนะเก่งมากเลย ขอบคุณครับน่ารักมากครับชมเชยครับผม ขอบคุณครับ
ครับน้องออฟ
ขอบคุณครับ
V4 ครับ โชคดีครับ
ครับ
จะลงเมื่อกี้คุณเป็ดได้ยินทุกคน
ครับเมื่อวันก่อนนี้นะครับมีสาวคนหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ประกาศกลางโต๊ะอาหารในบ้าน AF ว่า